ครับสวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับ ก็วันเข้าพรรษานะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับก็เข้ามาติดตาม ก็ฝนตกทั้งวันนะครับ วันนี้ ก็ได้ขอพรปู่บูชาปู่นะครับ ปู่ศรีสุโธมย่าศรีปทุมมา แล้วก็พญานาค ทุกท่านทุกองค์นะครับ ก็วันนี้ พาพี่น้องมาติดตามธูปเสี่ยงทายนะครับ เป็นธูป ขอพรปู่ได้นะครับ เป็นธูปวัดไอ้ไข่นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้นะครับ ผู้ก็มาติดตาม ลุงของเก่าสามชัยนะครับ กด Subscribe นะครับ ชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับธูปเสี่ยงทาย ก็ได้จุดนะครับตัวเลข และนะครับพี่น้อง ครับ เป็นตัวเลข จะได้ตัวไหนอย่างไรนะครับ ฝาก เอฟ ซี ไว้นะครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตัวเลขสำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็น จะได้ตัวไหนอย่างไรนะครับ เป็นธูปไอ้ไข่นะครับ ธูปเสี่ยงทาย มาลุ้นกันนะครับ พี่น้องเห็น ก็เป็นเลขห้าแล้วนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับลุงของเก่าหลังจากที่ไม่ได้ลงมานานแล้วนะครับ ธูปเสี่ยงทาย ขอพรปู่นะครับ จะได้ตัวไหนอย่างไรนะครับ ก็คอย ดูกันต่อนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้นะครับ ขอพรปู่นะครับ ด้วยกายวาจาจิตตังอหังบันทาองค์มหาลาโภปปู่ศรีสุโธปูเชมิกายวาจาจิตตัง อหังวันทาองค์มหาราชินี แม่ศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับเข้ามา ตามด้วยนะครับ นี่เป็นพญางูนะครับ งูใหญ่นะครับ เชื่ออย่าลบหลู่นะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาติดตามนะครับ ก็เป็นพญานาคครุฑนะครับ มาก็เป็นพ่อปู่และแม่ย่านะครับ ปลัดนำโชคนะครับปลัดขิก นี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามา ติดตามลุงของเก่านะครับ เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกด ซับสไครบ์ นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงมานานนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับพี่น้อง ใครจะดวงดีอย่างไรนะครับ ก็อยู่ที่ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผู้ที่มีบุญเท่านั้น ที่เข้ามาติดตามกันนะครับ ก็โผล่มาแล้วนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ เห็นเป็นเลขตัวไหนอย่างไรนะครับ ดูกันนะครับ เป็นเลขห้านะครับแล้วก็ตัวต่อมาจะเป็น หมายเลขศูนย์นะครับ พี่น้องมาตามกันนะครับ เทียนดับไปนะครับเพราะว่าลมแรงนะครับฝนก็ตกนะครับวันนี้ทั้งวันนะครับ แต่เมื่อวานและวันนี้นะครับ ขอพรปู่นะครับ และธูปไอ้ไข่นะครับจะได้ตัวไหนอย่างไรนะครับ ขอให้พี่น้องจงโชคดีสำหรับงวดต่อไปนี้จะ เข้ากับเลขสูตรหรือไม่นะครับแล้วลุงก็จะลงสูตรได้ด้วยนะครับพี่น้อง ผู้เข้ามานะครับ ดูเลขสูตรนะครับ เป็นเลขศูนย์นะครับ ตัวที่สอง มาลุ้นตัวที่สามต่อไปกันเลยนะครับ เข้ามา เอฟ ซี พี่น้องนะครับผู้เข้ามาติดตาม ลุงลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปก็แล้วกันนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ผู้เข้ามา โปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับ ขอพรปู่นะครับ จะได้ตัวไหนอย่างไรนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ที่เข้ามาติดตามกัน ก็ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ ขอพ่อปู่แม่ย่าจง ให้ เลขธูปไอ้ไข่ให้ถูกด้วยเถิดสำหรับงวดนี้ ก็หลังจากที่ลุงไม่ได้ลงมานานนะครับต่อไปพี่น้องอยากได้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับลุงจะลงหวยลาวแล้วก็ หวยรัฐบาลแล้วก็ฮานอยให้ด้วยนะครับ ชอบก็ตามนะครับพี่น้อง ตามที่ทางยูทูบเบอร์นะครับ ลุงของเก่าสามชัยพี่น้องเช่นเคยนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า สาม สาม หนึ่ง แปด แปดเช่นเคยนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามา สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นสำหรับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดที่วิจารณญาณ การรับชมนะครับพี่น้องแล้วแต่ดวงท่านนะครับ จะดีหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่ พี่น้องกันนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามา มาตามกันนะครับสำหรับวันนี้ แต่จะเข้าหรือไม่อย่างไรนะครับ มาติดตามกัน ให้ค่อยนิ่งนะครับ เพราะว่า ต้องหลบฝนด้วยนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับแนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ ได้เห็นตัวเลขกันแล้วนะครับขอให้พี่น้องจงโชคดีก็แล้วกันนะครับ หาซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแนวทางแบ่งปัน โปรดวิจารณญาณในการรับชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามานะครับ ลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเห็นกันแล้วนะครับ ตัวเลขที่ได้เป็นห้าศูนย์ห้านะครับ จะแตกหรือไม่อย่างไรนะครับ ลุงก็ฝาก เอฟ ซี พี่น้องตามสูตรด้วยนะครับเลขสูตรนะครับ เข้าทุกงวดนะครับ ลุงไม่ได้ลงให้นะครับ ขอประทานอภัยด้วยนะครับโควิดไปไหนไม่ได้ไม่ได้ ลง YouTube อยู่กับบ้านก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับ ก็ติดงานซ่อม เครื่องตัดหญ้าติดสเล้งนะครับให้ลูกค้านะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วย ผู้เข้ามานะครับโปรดวิจารณญาณกันในการรับชมนะครับพี่น้อง ลุงของเก่าขอให้พี่น้องจงโชคดีนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอประทานอภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงมานานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็สำหรับคืนนี้ก็ขอพี่น้องนอนหลับฝันดีผู้เข้ามาติดตามขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ทุกคนก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายแล้วครับ ตัวสำหรับตัวเลขนะครับ ก็ประมาณนี้ ปู่คงให้แล้วนะครับ ดูกันชัดๆนะครับพี่น้องผู้เข้ามา โปรดวิจารณญาณในการรับชมนะครับแต่ละคลิปก็แล้วกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับ เพื่อติดตามกันต่อไปนะครับต่อไปนี้ลุงก็จะลง ไม่ว่าจะเป็นหวยลาวแล้วก็ฮานอยนะครับ ทุกวันไปนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามาติดตาม โปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับในการรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้ด้วยนะครับ ก็ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันนะครับ ขอพี่น้องจง อายุวันโนสุขังพลังนะครับปลอดจากโควิด รักษาตนให้พ้นจากโรคภัยทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยเถิดนะครับ พี่น้อง ผู้เข้ามาก็ขอให้โชคดี ก็บอกกันต่อๆไปด้วยนะครับให้ติดตามลุงด้วยนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน สำหรับแนวทางวันนี้ ลุงของเก่าก็ขอพี่น้องจงโชคดีปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา ขอพรจาก พระผู้เป็นเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และปู่พญานาคนะครับ ท่านทุกองค์ก็แล้วกันนะครับจงลงมาปกปักรักษาพี่น้อง ผู้ที่เข้ามาติดตามขอ ให้พี่น้องจงโชคดีทุกท่านนะครับ ทุกคนด้วยเถิดนะครับพี่น้องสาธุสาธุสาธุ ไปร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ พี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สิ่งใดบุญใดที่ดี พี่น้องทำขอให้ย้อนขึ้นกับพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ บุญใดใครทำก็ขอ ให้อนุโมทนาสาธุกับพี่น้องนะครับ ขอพี่น้องจงโชคดีสำหรับงวดต่อไปนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ สองห้าหกสี่ ฝาก เอฟ ซี ไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ